สวัสดีครับ สวัสดีแซมซายครับ สวัสดีมิตรรัก คุณผู้ชมทุกๆทท่านครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดป่าเลไลครับ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ นี่เป็นลานจอดรถนะครับ ที่วัดป่าเลไลครับ นี่ให้ชมแพลนให้ชมบรรยากาศ รอบๆก่อนนะครับ ตอนนี้ห้าโมงกว่าแล้วนะครับ วันนี้ มีหนังจากเมืองกาญครับมาฉายครับ ที่วัดป่าเลไลครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นงานอะไร นะครับ นี่นะครับ ขุนแผนภาพยนตร์นะครับ จากเมืองกาญจนบุรีนะครับ เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด หก สาม แปด ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า หนึ่งนะครับ ขุนแผน ระบบเสียง WM Audio นะครับ อันนี้ขุนแผนภาพยนตร์นะครับ สวัสดีครับ ลงฉายงานอะไรครับวันนี้ แก้บนใช่ไหมอ๋อ นี่ครับมาจากเมืองกาญเลย <laughs> ขุนแผน ขุนแผนภาพยนตร์ครับ วันนี้ลงจอกี่เมตรครับเนี่ย สิบเมตรนะครับโอ้ งานแก้บน เออ ตอนนี้กำลังเปิดหน้าแท่นนะครับ WM Audio ครับ ขุนแผนภาพยนตร์ ที่นี่ค่อยใช้ซาว ไอ้นี่ได้ปะซาวหนังได้ปะไม่น่าได้นะ น่าจะเป็นเพลงลูกทุ่งอย่างเดียว <laughs> ขุนแผนวันนี้ลงจอสิบเมตรนะครับ เดี๋ยวไปชม ไปชมลำโพง ดอกลำโพง ยี่สิบสี่นิ้ว ครับ เสียงแหลมข้างละสามกล่องครับ เสียงกลางก็ ข้างละครึ่งโหล เป็นยี่สิบสี่นิ้ว นี่ครับ ข้างละสิบสองใบ ตัวนี้จอสิบเมตรนะครับ ขุนแผน ภาพยนตร์ ตัวนี้อยู่ที่ลาน วัดหน้าวัดป่าเลไลนะครับ ลานหน้าวัดป่าเลไล อันนี้แวะมาถ่ายให้มิตรรัก คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับกับขุนแผนแต่ว่า ซาวคงจะลงไม่ได้นะครับน่าจะเป็นซาวลูกทุ่งซะส่วนมากนะครับนั้นอยู่ในตัว ตัวเมืองครับอยู่ในเขตชุมชนคงจะใช้ซาว หนังไม่ได้นะครับ ขุนแผน กับขุนแผนนะครับนี่เป็นมิกเซอร์ตัวเครื่องปรุงนะครับ
ยังผมไม่ใช่แสนใจ
ครับผม
ครับผมเปิดดูเรื่อยใน
โอ้ขอบคุณมากครับ
ครับเปิดดูเรื่อย
เอออันนี้อันนี้มาเราชมหนังป่ะครับหรือยังไง
ครับ ฟังเครื่องเสียง
อ๋ออ๋อฟังเครื่องเสียง
ครับ
อ๋ออันบ้านอยู่แถวนี้ป่ะครับพี่
อยู่ เดิมบางครับ
อ๋ออยู่เดิมบาง
ครับ
โอ้มาฟังที่นี่เลยเหรอ
ครับ โอ้ผมไปยังวันนั้นก็ไปที่
โอ้ ที่ที่
กำแพงแสน
โอ้
ครับมีงานชนผมไปหมด
อ๋อครับ
แต่ผมไปกับเพื่อน
ครับ
ไปกับเพื่อน
อ๋อเดี๋ยวนี้เป็น
ไปไปกำกัน
F เอฟ ซี ตัวจริงครับ
ครับ เดี๋ยวยี่ห้าก็ไปเนี่ย
ยี่ห้า
กำแพงแสน
อ๋อเขามีงานแหมชน
ครับนครชนกับ ลูกศิษย์ชนกับฮันไทยอ่า
ครับอ๋อครับ
นครชนกับฮันไทย
ครับ
วันที่ยี่ห้าเนี่ย
ยี่ห้าวันศุกร์นี้ใช่ไหมยี่ห้าจะเป็นวันศุกร์เนาะ
ใช่ใช่ น่าจะวันศุกร์
ครับอ๋อ
ครับ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะไปพี่
ครับเพราะผมชอบเครื่องเสียง
ครับอ๋อนั่นนี่มาเราฟังซาวอยู่
ครับ เพราะผมก็ดู YouTube ที่
โอ้ขอบคุณมากเลยครับผมขอบคุณครับนี่ครับ เอฟ ซี ดีใจจริงๆครับมาเจอ
ครับ
ทุกครั้งเห็นมาทักว่าใช่ช่องสวัสดีแซมซายป่ะใช่ใช่ขอบคุณมากครับพี่ นี่ครับคุณพี่เลิศคันไถนะครับเจ้าของเพลง
อีเรียมแย้
อีเหลี่ยมครับวันนี้เป็นเจ้าภาพว่าจ้างขุนแผนภาพยนตร์ครับจากเมืองกาญ มาถ่ายมาฉายครับที่วัดป่าเลไลนะครับให้พ่อแม่พี่น้องชาวสุพรรณได้รับชมครับนี่ครับเจ้าของ มีชื่อพี่ทำวงดนตรี มีชื่อวงชื่ออะไรไหมครับพี่
ชื่อวงดนตรี ขุนแผนเคพีสตาร์ครับ
ขุนแผนเคพีสตาร์มีเบอร์ติดต่อไหมครับเผื่อมีท่านใดสนใจ
มีครับ
ครับผมบอกเบอร์ได้เลยครับพี่
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
สามหกหนึ่ง
สามหกหนึ่งครับ
แปดเจ็ดสองห้า
แปดเจ็ดสองห้าครับสามารถติดต่อพี่เลิศได้โดยตรงเลยใช่ไหมครับพี่
ครับ อีกเบอร์เลยครับ
ครับอีกเบอร์หนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ห้าสามเก้า
ห้าสามเก้าครับ
เก้าสองสี่ศูนย์ครับ
เก้าสองสี่ศูนย์ครับ
ติดต่อส่วนตัวผมได้เลยนะครับ
ครับผมมีงานใกล้ๆสามารถติดต่อพี่ มีงงดนตรีนะครับไป
ใช่ดนตรีขุนแผนเคพีสตาร์กับผมเลิศคันไถครับ
ครับผมขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับครับ ครับครับขอบคุณครับ
รำวงย้อนยุคนะครับ รอบที่หนึ่งจัดให้คุณด้วยงานเพลงรำเต้ยครับ ขอเชิญมิตรรักและนักรำสู่ด้านหน้าเวทีได้เลยนะครับ แค่เฉพาะข้างบนนะฮะข้างล่างยังไม่ต้อง อ๋อ ข้างล่างนะครับ
ซึ่งคืนนี้นะครับขุนแผนภาพยนตร์ครับ เดินทางมาจากจังหวัดกาญจนบุรี ห้าสิบ กว่าปีนะครับของขุนแผนภาพยนตร์ ตั้งแต่ตั้งบริการมาเนี่ยไม่เคยมาเสนอฉายเลยครับที่วัดป่าเลไลแห่งนี้ คืนนี้มีโอกาสได้มานะครับแล้วได้ข้อมูลว่าตั้งแต่โควิดเนี่ยไม่เคยมีการเสนอฉายแล้วก็ไม่เคยมีมหรสพ ที่วัดแห่งนี้เลยครับคืนนี้เจ้าภาพของเรา ครอบครัวและทีมงานของคุณเลิศคันไถนะครับได้ขอมาเป็นกรณีพิเศษ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจะมาเสนอฉายกันตั้งนานแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงโควิด ได้บนบานศาลกล่าวไว้แต่ว่าช่วงนั้นสถานการณ์ไม่ดีก็เลยเลื่อนมาก่อนพอหลังจากโควิดขุนแผนภาพยนตร์ก็ไม่มีเวลาว่างเลยนะครับ ว่างคืนนี้คืนเดียวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเดินทางไปต่อกันที่จังหวัดขอนแก่น จึงเป็นที่มาของต้องเสนอฉายคืนวันนี้ครับแล้วก็เหมาะเหม็งเลยครับฝนฟ้าหยุดไปต้องหลายวันวันนี้มาตกพอดี ก็ให้ความเย็นฉ่ำ ภาพยนตร์กลางแปลงธรรมดาที่ไม่ธรรมดาครับ
พวงใหญ่ๆเลยถ้าพวงใหญ่ต้องพวงโน้นพวงมะพร้าว
เป็นผู้จัดจำหน่ายลิขสิทธิ์ภาพยนตร์กลางแปลง Master Picture ยืนหยัดมาในวงการหนังกลางแปลง ห้าสิบ กว่าปีครับ คืนนี้มามอบความบันเทิงให้กับแฟนๆที่นี่ เดี๋ยวอาบน้ำอาบท่าทานข้าวทานปลาเรียบร้อยแล้วก็รีบมาครับ ถึงแม้ว่าเครื่องเสียงคืนนี้นะครับแฟนๆที่ติดตามมาเนี่ยเปิดไม่ได้แน่นอนครับที่ตรงนั้นเมื่อกี้เปิดแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีคณะกรรมการมาบอกแล้วว่าต้องเบา ถ้าเสียงอาจจะไปรบกวนบ้านใกล้เรือนเคียงบ้างต้องขออภัยก็เปิดเพียงพอสมควรพอไม่ให้ไปรบกวน และเราเสนอฉายเร็วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเดินทางไปขอนแก่น ให้พนักงานของเราขึ้นจอติดตั้งเครื่องฉายเรียบร้อยครับเดี๋ยวมาดูครับ ว่าหนังกลางแปลงธรรมดาที่ไม่ธรรมดาเนี่ย มันเป็นกันแบบไหนครับ พอขุนแผนภาพยนตร์มานี่ต้องครบเครื่องครับไม่ใช่มาเปิดแล้วเปิดเพลงจึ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 งแล้วก็ฉายอย่างเดียวนั้นไม่ใช่ขุนแผนครับ และภาพยนตร์ที่นำมาเสนอฉายเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ ระดับเจ้าของลิขสิทธิ์มาเองเนี่ยเก่าๆไม่มีครับ แล้วก็แฟ้มภาพยนตร์ตัวอย่างก็คุ้มแล้วครับพระเอกดังมาแล้วจากยุทธการถล่มลอนดอนและ นักรบสามร้อย
เฮ้ย ไหนแล้วระเบิดอะ
นี่ครับ โอ้โห นกมันรู้ว่าภัยกำลังจะมาบินนี่แหละโอ้โห นี่เพิ่งเพียงเศษลูกของมันแม้มันยังไม่ลงนะ
หางได้
แต่อีกยี่สิบสี่ชั่วโมงครับลูกใหญ่กำลังจะบุกพุ่งชนโลก
เข้าบ้านเร็วเข้า
โลกกำลังจะแตกสลาย
สองวัน พวกเขาคิดผิด เศษดาวหางตกตื้อเลย
อีกยี่สิบสี่ชั่วโมงโลกจะแตกสลาย
แต่ว่าจะรุนแรงขนาด
ใครจะเป็นมนุษย์ที่ถูกเลือกให้รอด
เข้าใจไหมลูก เราต้องไปที่ปลอดภัยให้ได้
น่า
พวกเขาอยากตาม
แต่ละคนต้องหนีเอาตัวรอดและจะหนีไปทางไหน
คาเนียโครา ถอยไป
สุดยอดภาพยนตร์ตื่นเต้นเร้าใจ กรีนแลนด์นาทีระทึกวันสิ้นโลก
อลิสันเนธานอลิสัน
พ่ออยู่ไหน
น่า
จะหาพ่อกันไม่ต้องกลัว
โอ้โหเนี่ยคนสุพรรณเขาบอกว่าถ้าท้องฟ้าสีสมแดงแบบนี้ไม่
สำหรับคลิปนี้ครับ ต้องขอขอบคุณทีมงานขุนแผนภาพยนตร์นะครับ
โอ้โห
ขอบคุณมิตรรักท่านผู้ชมหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ
และจะหนีไปทางไหน ใครจะเป็นผู้รอด
สำหรับคลิปต่อไปครับมาชมแสงสีเสียง ระบบหัวฉายของ
ขึ้นเหนือไปไม่ได้รถติดแล้วจะหนีไปทางไหนกันละโว้ยท้องฟ้ากันสีแบบนี้
ขุนแผนภาพยนตร์ครับว่าจะชัดขนาดไหนนะครับ ไว้ชมกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้
มาแล้ว นาทีระทึก
ขอบคุณและก็สวัสดีครับ
กรีนแลนด์เดี๋ยวดูกันคืนนี้ อันนี้เป็นภาพยนตร์เรื่องใหม่ล่าสุดเอามาฉายได้ดู และที่อยู่ในสังกัดของ Master Picture
คุณทำได้เพียงแค่ช่วยเหลือและเป็นที่
ภาพยนตร์เรื่องใหม่ล่าสุดของเฉินหลงครับ
ของสแตนลีย์ตกยังยืนยันไม่ได้ว่าพวกเขาเกี่ยวข้องกับ
เฉินหลงเนี่ยปีหนึ่งแสดงเรื่องเดียว
ผู้พ่อค้าอาวุธท่านนายยังอยากจะซื้อของอยู่
ยืนหยัดรับใช้วงการภาพยนตร์มาหลายสิบปี เด็กรุ่นใหม่
แน่นอน
ไม่สามารถที่จะสู้เฉินหลงได้